ควันดูสิควันนะแก
โอ๊ย
อุ้ยอะไรนักหนานี่แกนะแล้วเร็วเร็วเร็วรีบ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 เร็วโอ้ย
โอ๊ย แล้ว แกแหละโอ๊ย
โอ้ยดูเบลล่าสิ
โอ๊ย
โอ้เบลล่าไม่ไหวแล้วนะโอ้
โอ๊ยแกแล้ว
ขาดอากาศหายใจ
ตอน หมูกระทะเงินสด
โอ้ยเย็นนี้จะกินอะไรดี โอ้ อยากกินหมูกระทะจังเลยทำไงไปชวนยายเจ๊กิฟดีกว่า
ใช่เอ๋
เจ๊กิฟมาแล้วไปไหนมาละเธออะ
โอ้ยฉันก็ว่าจะไปหาอะไร อร่อยกินนะแก
อร่อยอีกแล้ว ได้ไปเคยได้ไปมานะอร่อยตลอดอะ
ก็ไม่เคยไงเฮ้ยเย็นนี้เรากินหมูกระทะกันไหมอยากกินน่ะ
งบฉันก็ไม่ค่อยมีเยอะนะ หมูก็แพงด้วยเธอ
เออ
ฉันนึกออกละเธอต้องไปส่งฉัน
ส่ง ไปไหนอะเราไปไหนอะ
ฉันมีของเก่าเยอะแยะเป็นเหล็กเป็นกระดาษเป็นอะไรเอาไปขายสิเธอตอนนี้เหล็กแพงนะ
ของแพงอีก
ของก็แพงอะไรก็แพงนะไปขายได้หลายร้อยเลยละเธอมากินหมูกระทะเย็นนี้เลยชวนยายจันด้วย
มากินหมู อืม
เอาไหม โอเคนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปส่งแกก็ได้แกเลี้ยง
แก ใช่ฉันเลี้ยงอันนี้ฉันเลี้ยงจริงๆ
อืม เลี้ยงจริง
เออ
อืมอืม
ฉันเลี้ยงฉันจ่ายไม่ใช่ฉันเลี้ยงให้แกจ่ายเหรอ
โอเคโอเคไปไป
โอเค
โอเคไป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 
อึบ โอ้ยได้เยอะเลยเธอ
แกไหวไหมน่ะ
ไหว
ยกไปยกไปไม่ช่วยนะเฮ้ย
จัดระเบียบหน่อยจะได้ใส่ได้เยอะๆ ของนี่ก็ขายได้ดีนะเนี่ยเยอะแยะเลยเต็มเลย อุ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย จัดหน่อยจัดหน่อย
เร็วๆสิแกมามามาเร็ว
เออน่ะ ก็รีบมันไหนล่ะ
ๆไปไปไปโอเคนะ
โอเคโอเค
อ่าป้า
อ่ะ โอเคเลย
ไปโอเคไปแล้วนะ
จ้ะ
นี่แก ได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยได้ตั้ง18,000กันแน่โอ้ยซื้อหมูกระทะได้หลายเลยเลยเนี่ยโอ้ยได้หลายชุดเลยเธอ
โอ้ เลิศเลิศ น้องมินนี่
อ้าวสวัสดีค่ะเจ๊กี
สวัสดีจ้าวันนี้ว่าจะพาน้องอะไปกินหมูกระทะกินไหม
ฟ อ๋อเมื่อวานหนูกินแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้หนูต้องมีเรียนพิเศษอยู่ค่ะ
อ๋อ มีเรียนพิเศษด้วยโอ้วันนี้ชายเอ๋เลี้ยงด้วยโอเคบ๊ายบายตามสบาย
ฮัลโหล บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยแกดูสิอุ้ยควัน
ชายเอ๋เดี๋ยวแกช่วยฉันพัดนะแก
โอ้ฉันพัดเบลล่าดีกว่า
เดี๋ยวช่วยฉันด้วยสิแกโอ้แล้ว
จะโอ้ โอ้แล้วเนาะดวงเดือนเอ
แก
๋
เนี่ยเดี๋ยวมาช่วยฉันพัด
ย อ้าวก็แกก็ทำไปสิ
โอ้ยแก
อะไรนักหนาเนี่ยมันจะได้กินไหมเนี่ย
โอ้ยฉันบอกแล้วให้ไปกินร้านนะฉันก็นึกว่าแกจะไปเลี้ยงที่ร้าน
โอ้ ที่นี่แหละมันได้เยอะ
โอ้ยแกอะไรแล้วพัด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 
เตรงเตรงเตรง ก็พัดนี่ไงเธอโอ้ย
เร็ว เร็ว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 อุ้ย
ดูเบลล่าสิดูเบลล่าสิโอ้ยเบลล่าหลบเบลล่า
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับเบลล่านี่แกมาช่วยฉันพัดสิ
โอ้ยควันอ่ะควันดูสิควันนะแก
โอ้ย
โอ้ยอะไรนักหนานี่แกนะแล้วเร็วเร็วเร็วรีบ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 เร็วโอ้ย
โอ้ย แล้ว แกแหละโอ้ย
โอ้ยดูเบลล่าสิ
โอ้ย
โอ้เบลล่าไม่ไหวแล้วนะโอ้
โอ้ยแกเร็วเร็ว
ขาดอากาศหายใจ
โอ้ยติดหรือยังนะติดหรือยังนะ
โอ้ย โอ้ติดละติดละติดละโอ้ยเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ไม่ไหวแก
อะไรอีกอะ
ก็อิ่มนะสิ
ก็อิ่มเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ยังไงก็ขอบใจนะโอ้ยอุตส่าห์เลี้ยงเราอ่ะนานๆทีโอ้ย
อืม อืม นานๆที
จ้า
อืม ฉันเลี้ยงแล้วก็ฉันก็จ่ายไม่ใช่ฉันเลี้ยงเธอจ่ายนะเข้าใจถูกแล้วเนาะ
ก็ใช่ เข้าใจถูกแล้วแกนี่มันเพื่อนรักฉันจริงๆเลยนะโอ้ยตายแล้ววันนี้
อืม อืม นั่นแหละฉันโอ้โหฉันทิ้งไม่ได้แล้วเธอโอ้
โอ้ย อะอะไร
โอ้โอ้
อะไรอะแก
ท้องมันตึงอ่ะเธอ
ก็ท้องตึงแกก็เอ็นสิเอ็นเอ็นเออเอ็นนะเออเออเออ
อืม
เออ
อะไรของแกเนี่ยโอ้
ก็ฉันยังเอ็นเลยก็เอ็นสิก็อิ่มอ่ะ
อืม เอ็นอ่ะโอ้ยมันก็ดีดนั่นน่ะ
โอ้ยอย่ามายุ่งกับพุงฉัน
อืม
โอเคโอเคยังไงก็ขอบใจนะแกเดี๋ยววันหลังเราค่อยไปหาแบบเอออยากเลี้ยงอะไรเมื่อไหร่แกก็บอกฉันโอเคนะ
อืมอืมอืม พรุ่งนี้แกก็เลี้ยงอ่ะ
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวสัก10 ถ้วยนะคะ
โอ้ยแกขอให้กินได้เถอะแค่นี้แล้วกันบ๊ายบายแกกลับบ้านก่อน
เออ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 
ไม่ไหวแล้วไปอาบน้ำอาบน้ำอาบท่า
ไปเถอะไปเถอะไปละ
เออเออโชคดี
อ่ะ